สวัสดีจ้ามื้อนี้มาผู้เดียวค่ะ มาผู้เดียว มาผู้เดียวบ่บ่ได้นั่นเด้อพี่น้องมาผู้เดียวบ่ได้บ่ได้ไอ้ มือดึงดึงเอาดึงเอาเด้อบ่ได้ บ่ได้ปาดขาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ปาดขาจ้า ว่าเด็ดออกก็เป็นหยังแต่มันก็บ่ได้งามปานใดอืม อืม หาต่อหาต่อพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้มาคนเดียวบ่ได้ปาดขาก็สิดำอยู่เออทะเลอยู่โอ้ยเสียดาย นี่ใหญ่ใช่ดอกนี่ใหญ่อุ้ยขาก็ใหญ่โอ้ยดึงไม่ขึ้นเลยพี่น้อง อุ้ย ปาดเถอะปาดโถปาดโถโอ้บักแตงบักแป้งบักไฟ เห็นเขาก็อ้าววันนี้วันอ้าววันนี้เป็นวันอะไรวันนี้ อันนี้ อันนี้ไว้ทำพันธุ์เนี่ยอันนี้ไว้ทำพันธุ์ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้เห็นตั้งแต่หอยเขาผสมพันธุ์กัน <laughs> เห็นหลายคู่แล้วพี่น้อง เขาจะไม่กินเห็ด อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดเขานะ เออ ถ้ามันมีเห็ดเขาก็กินก่อนเรานะตรงนี้เพราะว่าหอยมันเยอะไง เออ ดูดูดู ดูไอ้ไอ้เขาขึ้นมาเนาะไอ้นั่นก็กินพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่อยู่แต่ว่าอันหอยกิน หอยเขากินพี่น้อง อันนี้ก็ดอกใหญ่แต่ว่าหอยเขากิน อันนี้ ดอกนี้มันอยู่ทางไหนนี่บ่งามพี่น้อง ที่จังเอาแต่ขาแล้วนั่นละดอกแล้วก็สิบ่เดียว อืม มันอยู่ข้างในมัน จังใดดอกผสมพันธุ์กันพี่น้อง <laughs> มาดูเขาผสมพันธุ์กันก็มีอาหารกินแล้วก็มีความสุขกันด้วยเนาะ เกิดเป็นอะไรก็ดีขออย่าได้เบียดเบียนกันแม่นบ่ แม่นบ่คะ แม่นไหมคะก็แม่นไหมคะ ดูเขาเขาผสมพันธุ์นั้นผู้ใดบ่เคยเห็น <laughs> ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งคักๆซะเด้อค่ะ ดูเขาผสมเอ้า ตรงหนวดเขานี่หว่าเขาผสมกันตรงหนวดกันนี่นะ หนวดหนวดหนวดเขาจะมาหนวดมันน้ำหน้าน้ำหนวดเจ็บปวดปวดมันหนวดมันท้องแหนบ อืม เขาจะเลิกลากันแล้วสงสัย สงสัยเขาจะเลิกลากันแล้ว ไปแล้วเลิกลากันแล้ว เออ เก็บแล้ว เก็บอาวุธแล้ว เก็บอาวุธแล้วค่ะ เก็บอาวุธแล้วค่ะ ไว้ตรงนี้เหรออ๋อ ว่าตรงตาเขาเนี่ยว่าเขาผสมพันธุ์กันตรงตาเนี่ยว่าอ๋อมีสองตานี่ อ๋อ เขา เขาเลิกล่ากันแล้วพี่น้องเขาเลิกล่ากันแล้วจ้า บ่ร้องรำทำเพลงที่พี่น้องเห็นก็จับโลด มาหยาดอาหารอันมาหยาดอาหารอันนั้นมาหยาดอาหารอัน แม่งอันนั้นเขากินกันนะนะแม่งอัน หอยสังอ่ะนะ ตรงไหนค่อยสิเห็น เด้อพี่น้องมาปล่อยเฮ็ดข่อยข่อยเด้อค่ะเด้อค่ะ ยังไง นั่งใต้ร่มไม้เย็นๆพี่น้องนั่งใต้ร่มไม้เย็นๆสุขภาพจะได้แข็งแรงจ้า ไม่มีอะไรทำหรอกค่ะมาปอกขาเห็ด ขอโทษด้วยขอโทษขออภัยด้วยถ้าขยับขยายไปจังหน่อย ทะเลลมรัก ฟังเสียงนกพี่น้องฟังเสียงนกเสียงลมเสียงธรรมชาติพี่น้องจ้า อืม ฟังเสียงนกเสียงนั่นเด้อพี่น้องเด้อฟังเสียงนกเสียงกา ไม่รู้จะทำคลิปอะไรหรอกพี่น้องจ้าก็ได้แค่นี้แหละ อืมผู้เฒ่า ผู้เฒ่าหาแต่หมอจะไปทำงานก็คือพ่อกระเทินแท้สิล่าแต่เขาไปเฮ็ดสุขภาพบ่ไหวเฮ็ดล่าแต่ไปเฮ็ดงานก็บ่ไหวล่า อืม อันนั้นมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเด็ดพี่น้องบัดนี้ก็มาไอ้ที่จริงมันจะมันจะต้องปอกๆไปนะมันค่อยบ่มันบ่หยามันค่อยบ่ดินหลายแต่ว่า ข่อยมือหนึ่งถือกล้องไอ้มือหนึ่งมือหนึ่งถือถือกล้องกับถือถือถุงไอ้มือหนึ่งไอ้ เก็บเห็ดนะพี่น้องมันบ่สะดวก ได้อย่างเสียสละได้อย่างมันก็เสียอย่าง ทำรายวันนะคะไม่ได้ทำเหมานะคะ <laughs> ทำเหมาไปไม่เป็นเลยค่ะ รถบัสแล้วแล่นมาอย่างนี้รถบัส เสียงนกเสียงธรรมชาติจ้าพี่น้องจ้า ผู้เฒ่ามาเก็บเห็ดจ้า อันนี้มันบ่นั่นเป็นไร ดอกไหนที่ขาน้อยๆข่อยก็จะบ่พ่อยดอกพี่น้องกันดอกไหนที่ขาน้อยๆข่อยก็บ่พ่อยมัน เสียเวลาถึงอืม มันจะดินจะดอนนะพี่น้องมันเนาะ มันจะดินจะดอนขึ้นแล้วเนาะ ได้จากหน้าที่อะไรซ้ำ ฟังเสียงนกพี่น้องร่มเย็นๆอากาศเย็นๆเอาสุขภาพยามว่างๆก็มาเอาสุขภาพพี่น้องถ้าอยู่บ้านถ้าอยู่บ้านก็ต้อง ถ้าอยู่บ้านไหนจะต้องเสียค่าพัดลมไหนจะต้องฮ้อนอีกแล้วก็ต้องเปียงไฟอีกมาธรรมชาตินี่สิละนี่เปียงแต่ไฟคาเน็ตก็พอพี่น้องไฟคาเน็ตก็พอ คาเน็ตคาไฟก็พอพี่น้องจ้า ดอกนี้ดอกใหญ่ใหญ่แต่ว่าแห่ง มองนี้เราเกิดอยู่ข้างในแต่ไม่แต่ดอกใหญ่แบบนี้มันแห่งบ่งามนี่พี่น้องอันนี้มันมองนี้มองดอกดอกใหญ่นี่เขาเห็น ดอกมันก็ใหญ่บานก็ดีแต่ว่าคุณภาพเราบ่ปานใดค่ะว่าคุณภาพเราจะบ่บ่บ่ดีปานใดมันบ่งามปานใดมันใต้ห่มมันจะมี โน่นนั่นนี่ จะมีตัวอะไรแอบแฝงอยู่ไหม ดอกใหญ่ซื่อพี่น้องเห็นบ่งามดอกใหญ่ดอกบ่เห็นบ่งามมันอยู่มันอยู่ในห่มใหม่พี่น้อง ทะเลยอมรับ ถ้าบ่มีคนข่อยก็นั่งคันมีคนเขามาถามนั่นถามนี่ข่อยสิค้านตอบ <laughs> บ้านเขาบ่กินเนาะถามมาถามมากินได้บ่ กินได้อยู่บ่คือเก็บไปทั่วนี่มันสิเบื่อเด้ค่ะว่าแล้วก็มาถามโน่นนั่นนี่นะถ้ามีคนข่อยบ่ค่อยอยากตอบปานใดสิคร้านตอบปัญหา เจอคนในปัญหามากมายเดี๋ยวก็ถามโน่นนั่นนี่แล้วก็ โง่ซิยังก็เขาบ้านเขาเอิ้นโง่ซีซ่าบ้านเขาเอิ้นอิหยังพี่น้องโง่ซีซ่าบ้านเขาเอิ้นอิหยังพี่น้อง เอาดินออกกัน ใส่มันดินมันโดนหลาย ทำรายวันจ้าทำรายวัน ทำรายวันจ้า เดียมนะ มันของมันเขามันหลายหมื่นแบบที่จริงลงไปไม่เอาแล้วหาอยู่หากินอยู่ ว่านั่นก็พ่อแล้วพี่น้องไม่ต้องเป็นงกของเขาดอก ชีวิตคือการเสี่ยงออกจากบ้านก็เสี่ยงนอนก็เสี่ยงไอ้กินก็เสี่ยงบ่กินก็เสี่ยง ไอ้ เป็นยังก็เสี่ยงชีวิตคือการเสี่ยงพี่น้องจ้า ชีวิตคือการเสี่ยงค่ะเจ้าหน้าที่แล้วล่ะพี่น้องหกนาทีแล้ว โอ้นางอยู่นี่จะมันเย็นอยากนอนเล่นอยู่นี่เด้ ทะเลทั้งวัน จะดิน โอ้ยเสียงนกไหมเสียงนกเสียงลมเสียงธรรมชาตินะพี่น้องจ้า พี่น้องพี่น้อง กินไม่อย่างของหน่อยๆมันก็แซ่บเลยพี่น้องถ้ากินหลายมันก็บ่แซ่บเพื่อหั่นน่ะอืม กินแล้วมันก็เกิดการเบื่อ ก็เกิดการ คันที่จังสมัยเขาเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องมีหยังก็อดกินอดอดอยากกินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้อง อันนี้ว่าจะทำพันธุ์แล้วจะเป็นอย่างนี้เอาคิดไว้แล้วทำพันธุ์เนาะ นี่ถุงง่ายนึง ไอ้แกงนึงอยู่พี่น้อง ได้อยู่แกงอยู่ เออขาเราก็เป็นจังซี่อันนี้ ขาเราบ่งามปานใด ยากแต่ละมื้อมันผ่านไวไวพี่น้องคันไปเฮ็ดงานคันเฮ็ดงานคือจังเวลาผ่านช้าสาเด้ถ้าเฮาอยู่บ้านเฮ็ดเวียกเจ้าของเฮ็ด ไปอิสระนี่เวลามันผ่านไวไว ถ้ามันเฮาอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงมีกินมีใช้พอเก็บบ่จนไอ้ครอบครัวเรียนมันก็ จบลงแค่นี้แหละค่ะคลิปนี้สวัสดีจ้า